วันนี้นี่นะคะ มีรายงานว่าเมื่อตอน สี่นาฬิกาสามสิบนาทีมันคืออะไรวะ
ตีสี่ ตีสี่อ่ะ
ตีสี่ครึ่งเหรอ
อ่า
เฮ้ยตีสี่ครึ่งเลยเหรอ
ถือเลิกถือเลิก
นี่รายการเที่ยงนะเอาข่าวตีสี่ครึ่งมาได้ไงเนี่ยฮะ
<laughs>
ตีสี่ครึ่งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ย ใส่รองเท้าไอ้นี่เปล่าเลยไปตองเปล่าเลยไปตองเลยไปตอง แพทองธารชินวัตรพร้อมกับสามีปิฎกสุขสวัสดิ์เข้าทำเนียบรัฐบาล ไปที่ตึกไทยคู่ฟ้า พอตีห้าครึ่งนายกรัฐมนตรีสักการะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้า สักการะศาลพระภูมิศาลตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล นายกรัฐมนตรีแพทองธารเตรียมเครื่องสักการะมาเองเป็นชุดผลไม้ เก้าอย่างเช่นองุ่นทับทิมแอปเปิ้ลกล้วยไข่สาลี่แก้วมังกร องุ่นคือเป็นพวงสัญลักษณ์ของความผูกพัน ทับทิม ไม่รู้แอปเปิ้ลไม่รู้กล้วยคือง่ายสาลี่ไม่รู้แก้วมังกรคือมังกรปีมังกร นะคะโดยมีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธี มีการจัดโต๊ะสีขาวแยกวางต่างหากที่หน้าศาลพระภูมิบนโต๊ะมีการจัดวางชุดตุ๊กตาช้างม้าเบญจรงค์คู่พร้อมพวงมาลัยพานดอกบัวสองพานบนศาลพระภูมิมีการนำชุดตุ๊กตาช้างม้าเบญจรงค์คู่ตุ๊กตานางรำชุดใหม่มาวางเพิ่ม การเข้ามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลของนายกแพทองธารในวันเดียวกันนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีเป็นวันเกิดของนายกรัฐมนตรีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลเป็นการไหว้ส่วนตัวกำหนดการเดิมวันที่สิบสามกันยายนยังคงมีอยู่ซึ่งสิบสามกันยายนนะคะก็คือวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบอีกรอบอย่างไรก็ตามหลังจากนายกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนายกเข้าไปนั่งในตึกไทยคู่ฟ้าก่อนเดินทางไปที่อาคารรัฐสภานั่งเลย สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามฤกษ์งามยามดีดิถีเป็นแล้วนั่ง
อืม
เป็นการเอาฤกษ์เอาชัย
อันนี้เหมือนกับว่าถูกออกแบบมานะ
เอาฤกษ์เอาชัยอันนี้จะต้องมีคนให้ฤกษ์อ่าเสร็จแล้วพรุ่งนี้ว่าอีกรอบหนึ่งแบบเดียวกัน
ถูกออกแบบมาโดย สินแส อ่า อ่าพวกนี้เป็นทางการ
วน
อ่า
วนอีกรอบหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงจะแบบเอ๊ะเมื่อวานมาแล้วนะ <laughs> เมื่อวานมาแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์งงว่าเอ๊ะตกลงเมื่อวานนี้คือใครอะไรยังไง
คนเดิม
คนเดิมนะอ่าอ่าอ่า
คนเดิมจ้ะถ้าถ้ายังไม่ไปเกาหลีนะคนเดิมแปดโมงครึ่งนายกแพทองธารเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเป็นเบนซ์ ฉันอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> รุ่นเนี้ย
วีโต้เหรอ
วีโต้ สีบรอนซ์เลขทะเบียนขอไข่จอจานเก้าเก้าห้ากรุงเทพมหานครเข้าอาคารรัฐสภาเป็นครั้งแรกเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระภูมิชัยมงคลศาลตายายประจำรัฐสภาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีต่อสภาจากนั้นนายกรัฐมนตรีสักการะพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬานายสุรพงษ์ปิยโชติช่วยคมนาคมนางมณพรช่วยคมนาคมจิราพรสินทุไพรประจำสำนักนายกชูศักดิ์ศิรินินประจำสำนักนายกสสพรรคเพื่อไทยร่วมสักการะด้วย จากนั้นนายกแพทองธารสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนขึ้นไปห้องประชุมรัฐสภาเพื่อเตรียมแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาต่อไปนี่ค่ะคือไปทำเนียบก่อนเลยเสร็จแล้วก็มารัฐสภานะคะแล้วก็เดินทางวันนี้ใส่เสื้อสีดำบลาส์สีดำข้างเสื้อข้างในเป็นเชิ้ตสีขาวนะคะรวบผมหางม้ารองเท้าสีดำไม่ได้ใช้เลอบูแตงพื้นแดงแล้วนะคะแล้วเตี้ยลงนิดนึงแล้วก็วันนี้เอี้ยมเฟียมมาก